สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง Augmented sixth chord นะครับ ครับ มาดูกันที่ความหมายกันนะครับ ก็คือคอร์ดที่นิยมใช้เป็นคอร์ดก่อนหน้าคอร์ด dominant นะครับ หรือว่าคอร์ดลำดับที่ 5 ของคีย์ เนื่องจากเป็นการเข้าใกล้เพียงครึ่งเสียงทั้งโน้ตแนวบนและแนวล่างนะครับ โดยโน้ตทั้ง 2 ตัวซึ่งประกอบไปด้วยโน้ตขั้นคู่6 minor จากโทนิกในบันไดเสียง diatonic เป็นฐานตามด้วยโน้ตที่เป็นขั้นคู่6 aug นะครับ ซึ่งเป็นขั้นคู่หลักของคอร์ด Augmented sixth นะครับผม แบ่งได้เป็น3แบบนะครับ ได้แก่อิตาเลียน French แล้วก็เยอรมันครับ ครับ เรามาดูกันที่วิธีการหาเลยนะครับ ผมจะเริ่มกันที่ทางคีย์ major ก่อนนะครับอย่างแรกครับ เอาคอร์ดลำดับที่ 4 มาก่อน ผมจะยกตัวอย่างเป็นคีย์ C นะครับ คีย์ C นี้ก็จะเป็นคอร์ด F นะครับผม โน้ตในคอร์ดก็จะมี F A C นะครับ จากนั้นนะครับเราเพิ่มตัวที่ 1 ครึ่งเสียงครับ และลดตัวที่ 3 ครึ่งเสียงเหมือนกัน เราก็จะได้โน้ตเป็น F sharp A flat C แล้วก็จากนั้นนะครับพลิกกลับ 1 ครั้งครับ เราจะได้โน้ตเป็น A flat C แล้วก็ F sharp นะครับ เรามาดูกันที่อิตาเลียน six ก่อนเลยนะครับ จะมีการ add โน้ตตัวที่ 5 นะครับของคอร์ดที่ 4 ก็จะได้เป็น A flat C F sharp แล้วก็ C นะครับ ครับฝรั่งเศส six นะครับ เพิ่มโน้ตคู่2 major ของตัวที่ 5 นะครับ โน้ตตัวที่ 5 ของคอร์ด 4 ก็จะเป็นตัว C นะครับ เราก็นับเพิ่มขึ้นไปเป็นคู่2 major นะครับ เราก็จะเป็น C D ทีนี้เราก็ add ตัว D เข้าไปครับ เราก็จะได้โน้ตเป็น A flat C F sharp แล้วก็ D นะครับ มาดูกันที่อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเยอรมัน เราจะเพิ่มโน้ตคู่3 minor นะครับของตัวที่ 5 ของคอร์ด 4 เราก็จะได้เป็น C D E นะครับ แต่อันนี้ยังเป็นคู่ major อยู่ เราทำให้เป็นคู่ minor ด้วยการลดลงครึ่งเสียง เราก็จะได้เป็นโน้ต E flat นะครับ โน้ตทั้งหมดก็จะเป็น A flat C F sharp แล้วก็ E flat นั่นเองครับ ครับ เรามาดูกันที่ทางคีย์ minor กันบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นคีย์ A minor เหมือนกันนะครับใช้คอร์ด 4 เหมือนทางคีย์ major แหละครับ แต่อันนี้จะเป็น C minor นะครับผม โน้ตในคอร์ดจะมี D F A นะครับ ก็คือคอร์ด D minor วิธีการหาในทางคีย์ minor นั้นก็จะ ค่อนข้างซับซ้อนน้อยกว่านะครับ โดยเราจะเพิ่มแค่ตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มไปครึ่งเสียงครับ เราก็จะได้โน้ตเป็น D sharp F A นะครับ จากนั้นพลิกกลับ1ครั้งครับ เราก็จะได้โน้ต F A D sharp มานะครับ ในทางของ อิตาลี six กับฝรั่งเศส six นี่จะเหมือนของทาง คีย์ major เลยนะครับผม แล้วมาดูกันที่ทางเยอรมัน six นะครับ อันนี้จะเพิ่มโน้ตคู่3 minor นะครับ ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าพอเป็นทางคีย์ minor ปุ๊บนี่โน้ต ของ โน้ตคู่3 minor ของตัวที่ 5 นี้ก็จะเป็นขั้นคู่ minor อยู่แล้ว เราจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับผม โน้ตที่ได้ของแต่ละคอร์ดนะครับ ก็จะมีอิตาเลียน six นะครับ ก็จะมี F A D sharp เพิ่มไปก็จะเป็น A นะครับ ฝรั่งเศส six ก็จะเป็น F A D sharp ดูโน้ตตัวที่ 5 นะครับ โน้ตตัวที่ 5 คือตัว A นะครับ เพิ่มไปคู่2 major ก็จะเป็น B นะครับ เราก็จะได้ดังนี้ครับ ส่วนอันสุดท้ายเราก็จะได้เป็น F A D sharp โน้ตคู่โน้ตตัวที่ 5 ของคอร์ด 4 ก็คือ A นะครับ นับไปคู่3 minor ก็จะเป็น A B C นะครับ เราจะได้ตัว C add เข้าไปนั่นเอง